จะพาคุณผู้ชมไปที่งานบุญเดือนสิบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่นั่นเนี่ยเขาจะมีเครื่องเล่นออกมาในงานเนี่ยนะโอ้เครื่องเล่นหลายเครื่องเลยทีเดียวแต่เครื่องเล่นที่มันเล่นแรงๆเนี่ยอย่างเช่นเครื่องเหวี่ยงแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
คนก็ขึ้นไปอย่างหนาแน่นนะครับแต่ปรากฏว่าตัวล็อกมันไม่ทำงานทำให้หนึ่งคนที่ไปเล่นบนเครื่องเล่นนี้หลุดลงมาและร่างลงไปกระแทกกับพื้นด้านล่างนะครับได้รับบาดเจ็บเย็บไปยี่สิบเข็มวันนี้มีความคืบหน้านะครับเจ้าของเครื่องเล่นออกมารับผิดชอบกับค่ารักษาพยาบาลและก็ค่าทำขวัญให้กับครอบครัวนะครับส่วนทางด้านคุณแม่ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ออกมาบอกว่าอยากให้ตรวจสอบให้มีความปลอดภัยมากกว่านี้หน่อยครับครับคุณผู้ชมครับเครื่องเล่นเนี่ยเริ่มเล่นได้ประมาณสักสิบห้าวินาที
ค่ะ
ยังไม่ถึงดีเลยนะครับแล้วมันกำลังเหวี่ยงแรงขึ้นแรงขึ้นจังหวะที่เหวี่ยงแรงขึ้นไปเนี่ยนะครับ ตัวล็อกไม่ทำงานครับ หลังจากนั้นมีหนึ่งคนที่อยู่ตรงกลางที่วงกลมไว้แบบนี้ครับเหมือนหลุดออกมาจากที่นั่งแล้วเขาพยายามคว้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันทนแรงเหวี่ยงไม่ไหวครับร่างเนี่ยถูกสะบัดลงมากระแทกกับพื้นถ้าดูจังหวะเต็มๆเนี่ยจะรู้เลยว่าตอนที่เหวี่ยงแล้วร่างเนี่ยรับไม่ไหวแล้วเนี่ยมือหลุดออกมาเนี่ยคือตอนที่เครื่องกำลังล่อนลงมาฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้จังหวะที่กระแทกพื้นเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่แต่แรงเหวี่ยงมันแรง ก็เลยได้รับบาดเจ็บกันไปนะครับได้รับบาดเจ็บเป็นเด็กหญิงอายุสิบหกปีครับ ทนแรงเหวี่ยงไม่ไหวนะครับตกลงมากระแทกขอบด้านล่างอย่างจังล่าสุดครับวันนี้ผู้ปกครองได้นำตัวไปทำความสะอาดบาดแผลที่โรงพยาบาลนะครับคนเจ็บก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุรู้สึกแปลกๆแล้ว
ค่ะ
ว่าระบบ safety มันดูหลวมๆผิดปกติยังไงก็ไม่รู้แต่ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วก็เลยบอกเอ้าคงเป็นแบบนี้มั้งเพราะว่าไม่ได้เคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งเริ่มเล่นไปปรากฏว่าระหว่างที่เครื่องมันสะบัดแล้วก็แรงเหวี่ยงมันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเธอบอกว่าใช่แล้วล่ะมันหลุดออกมาจริงๆมันล็อกไม่อยู่นะครับจนได้รับบาดเจ็บเย็บไปยี่สิบสามเข็มเลยทีเดียว
ตอนนี้มัน หมุนขึ้น มันก็เหมือน
มันสะบัดแรงเลย
ใช่แรง
เออ
เหมือนจะหลุด
แล้วแล้วไอ้ตัวที่ safety ตอนนั้นมันมันมันหลุดไปเลยเหรอครับ
จำไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าไม่แน่น
อืมไม่แน่นอืมไม่แน่น
เกาะไม่ค่อยแน่นมันรัดตัวไม่แน่น
อืมแล้วก็หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเราเรารู้สึกตัวไหม เขาเขามาช่วยอะไรบ้างครับลูก
ช่วยค่ะแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ด้านแม่ผู้บาดเจ็บเผยว่าหลังจากเกิดเหตุทางผู้ให้บริการเองก็มาขอโทษที่โรงพยาบาลและจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดนะคะพร้อมกับค่าทำขวัญรวมที่จ่ายมาก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาททั้งนี้อยากฝากเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้บริการเครื่องเล่นทุกแห่งให้หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องเล่นให้ดีให้มั่นคงแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยของผู้เล่นทุกคน
ขณะที่ทางเจ้าของเครื่องเล่นเองนะครับก็ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวของเราว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าถ้าดูตามคลิปอาจจะดูรุนแรงนะครับแต่จริงๆแล้วที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากเท่ากับที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กัน
ค่ะ
แต่ก็ยอมรับว่าเครื่องเล่นมีความบกพร่องจริงครับ หลังจากนี้จะรีบแก้ไขปรับปรุงนะครับ แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกครับ